สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน อาจารย์ชื่ออาจารย์สุภรัตน์ สาศรีเมืองนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนวิชาปรับพื้นฐานในหัวข้อเรื่องการอ่านชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะ อาจารย์ขออนุญาตแชร์สไลด์สักครู่นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยในหัวข้อเรื่องการอ่านชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอน คืออะไร สารประกอบไฮโดรคาร์บอนคือสารประกอบที่มีอะตอมของ เฉพาะธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักเท่านั้นค่ะ สามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มอะลิฟาติกก็คือเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เป็นสายโซ่ตรง และกลุ่มอะโรมาติกก็คือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เป็น วงแหวนนั่นเองค่ะ ในส่วนของกลุ่มอะลิฟาติกนะคะ เรายังสามารถแบ่งออกเป็น สารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดอิ่มตัว ก็คือประกอบไปด้วยพันธะเดี่ยวทั้งหมด และสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดไม่อิ่มตัว ประกอบไปด้วยพันธะคู่และพันธะสามนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วการอ่านชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอนจะมี 2 แบบ ด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือการอ่านแบบ สามัญหรือการอ่านแบบ common name นั่นเองค่ะ แต่ว่าการอ่านแบบนี้จะไม่เป็นที่นิยมเนื่องจาก จะสามารถอ่านได้เฉพาะสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีโครงสร้างไม่ซับซ้อน อย่างเช่น อะเซทิลีนและเอทิลีนเป็นต้นค่ะ ส่วนการอ่านที่เป็นที่นิยมนะคะ เราจะอ่านแบบ IUPAC นั่นเองค่ะ การอ่านชื่อแบบ IUPAC นะคะ จะเป็นการอ่าน ที่สามารถอ่านโครงสร้างของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีโครงสร้างที่ซับซ้อน ทำให้เราสามารถทราบถึงชนิดและลักษณะโครงสร้างของสารนั้นๆได้เองค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลักการอ่านชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแบบ IUPAC ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องพิจารณา ที่ โครงสร้างหลักของ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะ เราพิจารณาจากสายโซ่ตรงที่ยาวที่สุดจากจำนวนของคาร์บอนนะคะ ก็คือถ้าคาร์บอน 1 อะตอมเราจะอ่านว่าเมทคาร์บอน 2 อะตอม เราจะอ่านว่าเอทคาร์บอน 3 อะตอม เราจะอ่านว่าโพคาร์บอน 4 อะตอม เราจะอ่านว่าบิวคาร์บอน 5 อะตอม เราจะอ่านว่า เพนคาร์บอน 6 อะตอม เราจะอ่านว่าเฮป คาร์บอน 7 อะตอม เราจะอ่านว่าเฮปคาร์บอน 8 อะตอม เราจะอ่านว่าออกคาร์บอน 9 อะตอม เราจะอ่านว่าโนน และคาร์บอน 10 อะตอม เราจะอ่านว่าเด็กนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูคำลงท้ายนั่นเองค่ะคำลงท้ายเราจะสังเกตจากอะไรคะสังเกตจาก ประเภทสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่อิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัว สารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่อิ่มตัวก็คือเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด เราจะลงอ่านลงท้ายด้วย ANE ส่วนสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ไม่อิ่มตัวจะประกอบไปด้วยพันธะคู่ เราจะอ่านลงท้ายด้วย ENE และพันธะ3เราจะอ่านลงท้ายด้วย YNE นั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปเราจะอ่าน ตำแหน่งของหมู่อัลคิลที่มาเกาะหมู่อัลคิลคืออะไรหมู่อัลคิลได้แก่ เมทิล เอทิลโพรพิลและไอโซโพรพิลค่ะนอกจากนั้นที่ไม่ใช่หมู่อัลคิลก็จะมี โฟโรโคโรและโบโมค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะถ้ามีหมู่อัลคิลมาเกาะซ้ำ2ที่เราจะอ่านว่าไดซ้ำ3ที่เราจะอ่านว่าไตซ้ำ4ที่เราจะอ่านว่าเตตะนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวอย่างการอ่านชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะ ค่ะตัวอย่างแรกนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่า ตัวอย่างนี้เป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด และมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักทั้งหมด4ตัวนะคะ ก็เราจะอ่านได้เป็นบิวแล้วก็ลงท้ายด้วย ANE อ่านว่าบิวเทนนั่นเองค่ะ ค่ะและข้อต่อไปนะคะเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดและมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักก็คือกี่ตัวคะ3ตัวเราก็เลยอ่านว่าโพรเพนนั่นเองค่ะ ค่ะและอันถัดไปนะคะเราสังเกตที่สายโซ่ที่ตรงที่สุดมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบกี่ตัวคะ1 2 3 4และนอกจากนั้นแล้วที่ตำแหน่งที่2มีหมู่อัลคิลมาเกาะ1ตัว หมู่อัลคิลที่มาเกาะก็คือเมทิลนั่นเองค่ะเวลาอ่านเราก็เลยอ่าน เป็น2ก็คือตำแหน่งที่มีหมู่เมทิลมาเกาะนะคะก็คือ2เมทิล บิวก็คือมีคาร์บอนอะตอมที่สายโซ่ตรงทั้งหมด4ตัวแล้วก็ลงท้ายด้วย ANE เพราะว่าเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด ดังนั้นเราจะอ่านได้ว่า2เมทิลบิวเทนนั่นเองค่ะ ค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะเรามาดูกันที่สายโซ่ตรงมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบทั้งหมดกี่ตัวคะ1 2 3 4ก็คือบิวนั่นเองค่ะและนอกจากนั้นยังมีหมู่อัลคิลมาเกาะที่ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3ฉะนั้นเราจะอ่าน ที่ตำแหน่งของหมู่อัลคิลมาเกาะก่อนนะคะก็คือตำแหน่งที่2 3มีหมู่อัลคิลมาเกาะเนี่ยค่ะซ้ำ2ตัวก็คือไดเมทิล บิวแล้วก็ลงท้ายด้วย ANE ฉะนั้นเราจะอ่านได้ว่า 2 3 ไดเมทิลบิวเทนนั่นเองค่ะ ค่ะข้อต่อไปก็คือ มีหมู่ ขอโทษนะคะมีพันธะ2มาเกาะที่ตำแหน่งที่1แล้วก็มีคาร์บอนที่สายโซ่หลักทั้งหมดกี่ตัวคะ1 2 3 4ฉะนั้นเราจะอ่านว่า1บิวแล้วก็ลงท้ายด้วย ene เพราะว่าเป็นพันธะอะไรคะพันธะคู่นั่นเองค่ะ อ่านว่า1บิวทีนนั่นเองค่ะ ส่วนข้อต่อไปนะคะมีพันธะคู่มาเกาะที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่คะตำแหน่งที่2มีคาร์บอนอะตอมทั้งหมดกี่ตัวคะ1 2 3 4 5ฉะนั้นเราจะอ่านได้ว่า2เพน ทีนนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะมีพันธะ3มาเกาะที่ตำแหน่งที่1แล้วก็มีคาร์บอนอะตอมทั้งหมดกี่ตัวคะ3ตัวก็คือโพ พันธะ3ลงท้ายด้วย yne ฉะนั้นอ่านว่า1โพพายนั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะมีพันธะ3มาเกาะที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่คะตำแหน่งที่2และนอกจากนั้นมีหมู่อัลคิลก็คือเมทิลเกาะที่ตำแหน่งที่4และ คาร์บอนอะตอมสายโซ่หลักก็คือมีทั้งหมดกี่ตัวคะ5ตัว เวลาเราอ่านนะคะเราจะอ่านที่ ตำแหน่งของหมู่ อัลคิลมาเกาะก่อนก็คือตำแหน่งที่4ก็จะเป็น4เมทิลและต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของพันธะ3นะคะก็คือตำแหน่งที่2แล้วก็ตามด้วยคาร์บอนในสายโซ่หลักทั้งหมด5ทั้งหมดก็คือมี5ตัวก็คือเป็นเพนแล้วก็ลงท้ายด้วย yne เพราะว่าเป็นพันธะอะไรคะพันธะ3นั่นเองค่ะฉะนั้นข้อนี้เราจะอ่าน เป็น4เมทิล2เพนไทนั่นเองค่ะ ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ เรามาสังเกตสายโซ่หลักก่อนนะคะสายโซ่หลักมีคาร์บอนอะตอมทั้งหมดกี่ตัวคะ1 1 2 3 4 5 6 6ก็คือเฮก ใช่ไหมคะแต่ว่ามีพันธะ3ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ ที่ตำแหน่งที่2และมีหมู่อัลคิล2ตัวมาเกาะที่ตำแหน่งที่4ฉะนั้นเวลาอ่านเราจะอ่านที่ตำแหน่งของหมู่อัลคิลมาเกาะก่อน ที่ตำแหน่งที่4ใช่ไหมคะก็คือ 4 4 เพราะว่ามี2ตัว ซ้ำ2ตัวก็เอาไดเข้ามาแล้วก็เมทิล แล้วก็ตำแหน่งที่2ก็คือตำแหน่งของพันธะ3ตามด้วยอะตอมของสายโซ่หลักก็คือ6ตัวก็คือ เฮก ลงท้ายด้วย yne ฉะนั้นข้อนี้เราจะอ่านว่า C C ไดเมทิล2 เฮกไทนั่นเองค่ะ โอเคค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการอ่านชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแบบ IUPAC ทีนี้อาจารย์ก็มีแบบฝึกหัด การอ่านชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแบบ IUPAC ให้นักศึกษาไปลองทำ กันเป็นการบ้านทั้งหมด3ข้อนะคะ ค่ะในวันนี้อาจารย์ขออนุญาตจบเนื้อหาการสอนการอ่านชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแบบ IUPAC เบื้องต้นเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ